คุณเชื่อไหมว่าคนที่เราตามหาเกือบทั้งชีวิตอาจอยู่ตรงหน้าเราในขณะที่เราคิดว่าเขาคือผู้ต้องหา ตำรวจจับคนร้ายแต่สิ่งที่พบกลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ฝนตกเสียงฟ้าร้องและความลึกลับที่ซ่อนอยู่ ยี่สิบ ปี เธอคือแม่แท้ๆของฉันแต่ทำไมเธอถึงหายไปเกือบสองทศวรรษ ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังรอให้คุณเห็นคุณกล้าพอจะดูจนจบไหม ฝนตกหนักบนถนนเปียก แสงไฟถนนสะท้อนบนผิวน้ำเป็นลวดลายแปลกตา เสียงยางรถบดกับถนนดังจังหวะไม่สม่ำเสมอ ตำรวจสองนายเดินตามรอยเลือดเล็กๆหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ฝ่าลมหนาว มือของเขาสั่นเกร็งจากความกังวล ผู้ต้องหายืนอยู่ใต้แสงไฟถนน ร่างสั่นคลอนเหมือนจะล้มลง แต่สายตานั้นกลับคุ้นเคยจนทำให้ใจแทบหยุด กลิ่นน้ำฝนผสมกลิ่นเหงื่อคละคลุ้ง เสียงฝีเท้าตัวเองดังก้องในหัว ปากเหมือนจะแห้งและเสียงพูดติดขัด คุณแม่ คำถามนั้นหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ ผู้ต้องหามองด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทุกอย่างรอบตัวเงียบ ฝนเหมือนหยุดตกเพื่อตรวจสอบความจริง หัวใจทั้งสองเต้นแรงจนเหมือนจะแตก มือของเธอสั่นเมื่อยกขึ้น เหมือนพยายามอธิบายบางสิ่ง แต่เสียงฝนบดบังทุกคำพูด สายตาพวกเขาประสานกัน และความจริงก็ชัดเจนในวินาทีนั้น เธอแม่ที่หายไปกว่า ยี่สิบ ปี อยู่ตรงหน้า มือของเธอสั่นเมื่อยกขึ้น เหมือนพยายามอธิบายบางสิ่ง แต่เสียงฝนบดบังทุกคำพูด หัวใจของฉันแทบหยุดเต้น ความทรงจำเก่าๆเริ่มวนกลับมา กลิ่นข้าวใหม่ที่แม่เคยทำ รอยยิ้มอ่อนโยนตอนเช้า เสียงเรียกชื่อฉันจากอดีต ทุกอย่างมาปะทะในหัวพร้อมกัน ตำรวจอีกนายเดินเข้ามาใกล้ แต่ฉันแทบไม่สนใจ สายตาทั้งคู่ประสานกัน ความจริงชัดเจนเกินกว่าที่จะปฏิเสธ ฝนเริ่มซา แต่ความหนาวเย็นกลับแผ่ซ่านในตัว ความเงียบปกคลุมรอบตัวเรา เหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ แม่พยายามพูด เสียงสั่นเครือและแตกพร่า ฉัน ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ใบหน้าที่คุ้นเคยแต่เกือบลืมเลือน ฉันก้าวเข้าไปใกล้ มือสั่นเหมือนกัน จับมือเธอไว้แน่น ความอบอุ่นที่หายไปยี่สิบปี กลับมาปะทะหัวใจทันที ตำรวจมองเราด้วยสายตางงงวย ผู้ต้องหาที่เคยถูกจับกลายเป็นแม่ แม่ที่หายไปกลับมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด ความผิดหวังความโล่งใจความตกใจ ผสมกันจนหัวแทบระเบิด ฝนหยดสุดท้ายร่วงจากฟ้าสู่พื้น เสียงกระทบทำให้ทุกอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ฉันเงยหน้ามองตาแม่ ถามตัวเองซ้ำๆ นี่จริงใช่ไหม แม่ยิ้มบางๆ ยิ้มที่คุ้นเคยและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน ใช่ ฉัน แม่ของเธอ คำตอบนั้นทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุน และฉันไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ฉันยังยืนนิ่งมือยังจับมือแม่แน่น ฝนที่หยุดแล้วทำให้เสียงรอบตัวชัดขึ้น เสียงรถวิ่งบนถนนเสียงลมพัดใบไม้ ทุกอย่างเหมือนจริงแต่ก็เหมือนฝัน แม่ถอนหายใจลึก ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นและความเหนื่อยล้า ฉันต้องไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง เพื่อไม่ให้เธอพบฉันเร็วเกินไป น้ำเสียงสั่นและเจือด้วยความเสียใจ ฉันพยายามถาม ทำไม ทำไมแม่ถึงหายไป คำถามนั้นติดอยู่ในลำคอ เพราะคำตอบที่ฉันคาดเดาไม่ถึง แม่หันมามองฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัว ตอนนั้นมันไม่ปลอดภัย ฉันต้องจากเธอไปเพื่อปกป้องเธอ น้ำตาไหลลงแก้มอย่างเงียบๆ ตำรวจสองนายยังยืนอยู่ข้างๆ พวกเขาเงียบเหมือนกลัวจะรบกวนความจริง ผู้ต้องหาที่เคยเป็นอันตราย กลับกลายเป็นคนที่ฉันเฝ้าหามาเกือบทั้งชีวิต ฉันพยายามกลั้นน้ำตา แต่ความเจ็บปวดและความโล่งใจปะปนกัน ร่างกายสั่นสะท้าน เหมือนเวลาและโลกหยุดหมุนรอบตัวเรา แม่ยื่นมือออกมา ฉันอยากให้เธอเข้าใจ ฉันไม่ใช่คนร้าย ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ คำพูดนั้นเหมือนแทงใจฉัน เพราะทุกปีที่ผ่านไป ฉันโกรธแค้นและสงสัย แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ฉันจ้องตาแม่ พยายามซึมซับทุกคำพูด ทุกน้ำตาทุกแผลใจ ทุกสิ่งที่หายไปยี่สิบปี กลับมาในพริบตาเดียว ฝนเริ่มหยดลงอีกครั้ง เบาๆแต่เย็นเยือก เหมือนธรรมชาติกำลังยืนยันความจริง ฉันก้าวเข้าไปกอดแม่ และในที่สุดเราก็ได้โอบกอดกัน ความอบอุ่นที่หายไปเกือบทั้งชีวิตกลับคืนมา แต่ความสงสัยยังอยู่ ทำไมแม่ถึงต้องหายไปนานขนาดนั้น ใครหรืออะไรที่บังคับให้แม่หายไป และตำรวจจะเชื่อหรือไม่ว่าเธอคือแม่แท้ๆ ฉันมองรอบตัว โลกที่เคยคุ้นชินกลับกลายเป็นเรื่องลึกลับ ความตึงเครียดเริ่มแผ่ซ่าน เพราะความจริงเพิ่งเริ่มเผยออกมา ฝนเริ่มตกหนักอีกครั้ง หยดน้ำกระทบไหล่และศีรษะ แต่ฉันแทบไม่รู้สึกอะไร สมองเต็มไปด้วยความคิดวุ่นวาย แม่ถอนหายใจลึก ฉันต้องบอกความจริงทั้งหมดกับเธอ เธอมีสิทธิ์รู้ทุกอย่าง เสียงเธอสั่นเงียบและหนักแน่นในเวลาเดียวกัน ฉันก้มลงฟังอย่างตั้งใจ ใจเต้นแรงจนแทบหยุด ฝนกระทบพื้นถนนเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจฉัน ยี่สิบปีที่แล้ว ฉันไม่ได้หายไปเอง มีใครบางคน ใครบางคนที่ทรยศ บังคับให้ฉันแยกจากเธอ พวกเขาต้องการให้ฉันหายไป แม่พูดอย่างเจ็บปวด น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกลัวและความเศร้า ฉันเงยหน้ามอง สายตาแม่สั่นระริกเหมือนจะร้องไห้ และตอนนี้พวกเขากลับมาแล้ว ประโยคนั้นทำให้ฉันขนลุก เหมือนใครบางคนยืนอยู่ในเงามืดรอบตัว ตำรวจข้างๆเริ่มตื่นตัว มือจับปืนแน่น แต่ฉันไม่สนใจใคร เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แม่แท้ๆของฉันกำลังพูดความจริง ฝนตกลงมาแรงขึ้น เสียงฟ้าร้องก้องไปทั่วเมือง แม่ก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวด ฉันพยายามหนีแต่พวกเขาตามฉันมาตลอด เธอสั่นอย่างรุนแรง ฉันพยายามประคองแม่ไว้ หัวใจเหมือนจะระเบิด ทุกอย่างความทรงจำความเจ็บปวดความโกรธ มันผสมกันจนฉันแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉัน ฉันไม่อยากให้เธอกลัว แต่ตอนนี้เธอปลอดภัยกับฉันแล้ว แม่กระซิบด้วยเสียงอ่อน มือสั่นจับแขนฉันแน่น ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ เหมือนใครบางคนกำลังเฝ้ามอง ฉันมองไปรอบตัว ความมืดและฝนทำให้ไม่เห็นอะไรชัดเจน แม่ก้าวถอยหลัง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว พวกเขาอยู่ใกล้แล้ว คำพูดนั้นทำให้ใจฉันแข็งทื่อ ทุกสิ่งที่ฉันคิดว่าจบลง กลับกลายเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ฉันกอดแม่แน่นขึ้น ทุกความกลัวความสับสนความเจ็บปวด รวมกันในวินาทีนั้น ฝนที่ตกกระหน่ำเหมือนสะท้อนความตึงเครียดในใจเรา ตำรวจเริ่มเคลื่อนไหว พยายามมองหาที่มาของเสียงฝีเท้า แต่ความมืดและฝนทำให้ทุกอย่างเลือนลาง ฉันจ้องตาแม่ และรู้ว่าชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่กระซิบอีกครั้ง ฉันขอโทษที่ทำให้เธอต้องทุกข์ใจ แต่ฉันสัญญา ฉันจะปกป้องเธอจนกว่าทุกอย่างจะจบ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด ฝนสาดกระทบพื้นถนน ความมืดและความชื้นปกคลุมร่างกาย แต่ในความมืดนั้น ความจริงที่ซ่อนมากว่า ยี่สิบ ปี เพิ่งเผยออกมาในพริบตาเดียว ฝนยังคงตกหนัก ละอองน้ำกระทบหน้าและแขนฉัน แต่ฉันแทบไม่รู้สึกอะไร เพราะสายตาทั้งหมดจับจ้องแม่อยู่ แม่ก้าวถอยหลังอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาใกล้เกินไปแล้ว เสียงสั่นพร่าเหมือนจะขาดใจ ฉันก้าวเข้าไปหา จับมือแม่แน่น ไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้แล้ว แต่หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด รู้สึกถึงแรงตึงของโลกที่กดลงมารอบตัว ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น เหมือนใครบางคนซ่อนอยู่ในเงามืด เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ ฉันมองไปรอบๆ แต่ฝนและความมืดบดบังทุกอย่าง แม่ก้าวมาข้างฉัน ร่างสั่นสะท้าน ฉันต้องบอกทุกอย่าง เธอต้องรู้ น้ำเสียงอ่อนแรงแต่หนักแน่น เหมือนยกความลับที่เก็บมานานกว่า ยี่สิบ ปี ตอนนั้นฉันถูกบังคับให้จากเธอไป มีคนคนที่เราไว้ใจ ทรยศฉันและเธอ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจฉัน ทุกปีแห่งความสับสนความเจ็บปวด กลับมาพร้อมกันในพริบตาเดียว ฝีเท้าอีกชุดดังใกล้เข้ามา ฉันรู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ เหมือนทุกสิ่งกำลังจะระเบิด ตำรวจด้านข้างพร้อม มือจับปืนแน่น แต่ฉันไม่สนใจใคร เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแม่ของฉันคือความจริงที่ฉันตามหา แม่ล้วงกระเป๋า ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเจ็บปวด ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง พวกเขาตามฉันมาเพื่อทำร้ายเรา ฉันรับสิ่งนั้นจากมือเธอ ความหนักของมันทำให้ใจฉันเต้นแรงกว่าเดิม ฝนตกหนักกระทบพื้นถนน ฟ้าร้องก้องราวกับประกาศความจริง แม่ก้าวเข้ามาใกล้ฉัน น้ำตาไหลลงแก้ม ฉันสัญญาจะปกป้องเธอจนกว่าทุกอย่างจะจบ ฉันกอดแม่แน่น รู้สึกถึงอ้อมกอดที่หายไปเกือบ ยี่สิบ ปี อบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความเศร้า ทุกความทรงจำทุกปีที่หายไป กลับมาผสมกับความจริงในเวลานี้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าทวีคูณ เหมือนใครบางคนอยู่รอบตัวเรา แสงไฟจากถนนส่องกระทบใบหน้าแม่ และฉันเห็นใครบางคนยืนอยู่เงามืด รูปร่างสูงใหญ่และน่ากลัว ฉันกลั้นหายใจ รู้ทันทีเรื่องราวยังไม่จบ และอันตรายกำลังเข้ามาใกล้ ฝนกระหน่ำทุกหยด กระทบพื้นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจ แม่กระซิบเสียงเบา เธอต้องรอดไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจับมือแม่แน่นขึ้น ทุกอย่างรอบตัวมืดมิด แต่ความจริงกำลังถูกเปิดเผย เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เงามืดใกล้เข้ามา และในวินาทีที่ตึงเครียดที่สุด ฉันเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย แต่เต็มไปด้วยความโหดร้าย หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ฝนกระทบพื้น ฟ้าร้องก้อง ทุกสิ่งเหมือนระเบิดพร้อมกัน แม่แนบแก้มฉัน จงจำไว้ฉันจะไม่ปล่อยมือเธอ และในความมืดและฝน ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ฝนเริ่มซา หยดน้ำกระทบพื้นถนนเป็นจังหวะเบา แสงไฟจากถนนสาดส่องใบหน้าแม่ ฉันมองเห็นความเหนื่อยล้าความเจ็บปวด แต่ก็เต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยหายไป ตำรวจค่อยๆเข้ามาใกล้ ตรวจสอบสถานการณ์ และเมื่อเห็นแม่กับฉันอยู่ด้วยกัน พวกเขาก็เข้าใจทุกอย่างไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว แม่กอดฉันแน่น ฉันหายไปเพื่อปกป้องเธอ แต่ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว น้ำเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคง เหมือนยืนยันทุกคำสัญญา ฉันก้มลงซับน้ำตา ฉันไม่โกรธแล้ว แค่ดีใจที่เจอแม่อีกครั้ง หัวใจเต็มไปด้วยความโล่งใจและรักแท้ ความเจ็บปวดที่ผ่านมาค่อยๆคคลายตัว ฝนที่หยุดตกแล้ว โลกรอบตัวกลับมาสงบ แต่ความทรงจำและความจริง ยี่สิบ ปี ยังคงอยู่ในใจเรา เป็นบทเรียน เป็นความผูกพัน และเป็นความรักที่แท้จริง แม่และฉันเดินออกจากถนนเปียก ก้าวแรกของชีวิตใหม่ด้วยกัน แม้โลกยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความจริงและความรักทำให้ทุกสิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง เสียงฝีเท้าเงามืดและความหวาดกลัว ทั้งหมดกลายเป็นอดีต เหลือไว้เพียงความอบอุ่น และสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ฉันจับมือแม่แน่น และครั้งนี้ไม่มีอะไรจะพรากเราไปอีกแล้ว